เจนนี่ อัลภาชน์ แห่เป็นห่วงเห็นภาพล่าสุด แห่เป็นห่วงเห็นภาพล่าสุดเจนนี่ อัลภาชน์โชว์แผ่นหลัง จนหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ ดูแลตัวเองหนักมากจริงๆสำหรับนางเอกหน้าเด็กเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ซึ่งปัจจุบันอายุเข้าวัยเลข 4 แถมเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่ออร่าความสวยสะพรั่งหุ่นก็เป๊ะ ก็ลีนขั้นสุด จนหลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้เมื่อเห็นภาพล่าสุดของเธอในอินสตาแกรม สาวเจนนี่ อัลภาชน์มาในชุดเดรสสั้นสีม่วง โชว์แผ่นหลังที่เต็มไปด้วยกล้ามเนื้อไร้ไขมัน แฟนๆต่างคอมเมนต์ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย เพราะภาพนี้แม่ดูผอมแห้งเกินไป อาทิ ชอบพี่เจนนี่ตอนมีน้ำมีนวล ยิ้มคือสวยน่ารักมาก ผอมมากเกินไปไม่ควรมีค่านิยมแบบนี้ ดูป่วย สวยงับ แต่อยากให้มีน้ำมีนวลกว่านี้ เหมือนที่ตอนแสดงละคร แต่ก่อนครับ ด้วยความเป็นห่วงค่ะ คุณผอมแห้งมากเกินไป แห้งแกรนจนกระดูกทุกส่วนโผล่ เพิ่มเนื้อสักนิดจะแลดูสุขภาพดี เพียวสวยเลยค่ะ เป็นห่วงสุขภาพนะผอมเกินไป ผอมมากไปค่ะ เพิ่มอีกสักหน่อยจะสวยมาก แม่สวยอยู่แล้วร่างกายแข็งแรง แม่อย่าลดน้ำหนักมากไปกว่านี้นะ อยากให้ดูมีน้ำมีนวลกว่านี้นิดนึง กำลังสวยเลย นี่ออกแนวน่ากลัวไปแล้ว การที่หุ่นลีนไขมันลดมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษย์เรา แม้จะออกกำลังกาย เล่นเวท เทรนนิ่งสม่ำเสมอ คุมอาหารการกินแบบเป๊ะๆก็ตาม แต่ถ้าจะลีนขนาดนี้ จนแฟตต่ำเกินไป มันก็ไม่มีผลดีสำหรับสุขภาพ แบบนี้เขาเรียกว่าลีน รีดไขมัน จนโครงสร้างแห้งกระดูกโผล่ เวลาแต่งตัวแบบ มันอาจดูเข้าทุกลุค แต่ร่างกายเราก็ไม่ควรจะลีนแห้งจนเกินไป ซึ่งล่าสุดสาวเจนนี่ อัลภาชน์เพิ่งให้สัมภาษณ์ในรายการคุยแซ่บโชว์เกี่ยวกับการดูแลตัวเอง ออกกำลังกายหนักและควบคุมอาหารเพราะตั้งใจว่าจะเด็กตลอดไป คือไม่ใช่อยากจะเป็นเด็กอายุ 20 นะ เพียงแต่เราอยากสตาร์ฟร่างกายสุขภาพเราไว้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เจนไม่กินนมเนย เราจะแพ้ส่วนที่มันๆ เราก็กินไม่ได้ แต่ออกกำลังกาย เราออกหนักมา 2 ปีหลังๆ ขี้เกียจ ไม่ได้ขี้เกียจ ไม่ไป ไม่เป็น ไม่ทำให้เราเริ่มต้นวันได้ดี เรื่องอะไรหนักๆ จะหายไปกับเหงื่อ และนอนเร็วไม่เกิน 4 ทุ่ม